ได้ยินว่าแม่ม่านครับตัวนี้พี่น้อง ห้อยเพิ่นว่าของห้อยโลด เอ่อบ้านม่วงครับ ห้อยโลดห้อยผู้เบา เพิ่นได้ขายงัวผูไปตัวหนึงแล้วเหลือ งัวงามตัวนี้ได้ยินว่าแม่ม่านว่าซั่น หากันอยู่ห้าร้อย เราสิเอาเก้าพัน ผู้ให้ให้อยู่แปดพันห้า
ซื้อมาแต่น้อยแม่นี่นะผมไปตรวจท้อง ซื้อมาแต่น้อย
มันบ่ตีหมอน้ำตัวนั้น
ฮะ
ตัวงัวงาม
ม่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมตรวจนี่
อืมหมอน้ำ
ตรวจเรียบร้อยผมว่า
ตรวจเรียบร้อย
บ้านหกเดือนแล้ว
ประกันเพิ่นเพิ่นสมหยังบุนี่เพิ่นสมหยัง
ฮะ อันเรื่องผสมนี่เจ้าของคอกเพื่อนนั้นผมไม่ได้ถามแต่ว่าให้ผมไปตรวจเขาก็ตรวจให้
ครับ ครับโอ้มันหยังเนาะทางนั้นเนาะ
ขึ้นบ่ได้เนาะ
มันดันดันฟ้าท้ายออก
เก็บแขน
ท้องแรกบ่คิดว่าตัวนี้ แม่ม่านท้องแรกหกเดือน เพิ่นสมหยังมาโลดเพิ่นสมหยังมา
ขึ้นไปเอาใบก็
สมใบ
ใบอยู่
ครับครับเอา หาเบิ้งใบเบิ้งหลอดครับพี่น้อง ความสูง ร้อยหกสิบบวกลบ แม่นี่ เครื่องดำ ม่านหกเดือนหมอน้ำตรวจท้องเรียบร้อยครับพี่น้อง อุ้ยสุดๆครับแม่นี่พี่น้อง ผมเฝ้าอยู่แต่เช้าคุณ ส่วนสิหาเจ้าของเพิ่นเห็นครับของห้อยโลด
ก็ซื้อแม่นางน้อยมาแสนนึงนี่นี่โตมันนั่น
โอ้ใบตัวแม่นี่เป็นลูกสิ
นี่เราสมได้แล้วนี่
เป็นลูกสิไว้ศูนย์เก้าหก
ครับแม่นเป็นลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
แม่
ครับ
เอา
สมสมหยังบัดนี้ลูกเพิ่น ในท้อง เจ้าใส่เบิงน้ำเนี่ย เจ้าแบ็คเฮดครับ
เดี๋ยวไอ้ขอไปเบิ่งไงเพราะว่า
ฟอนตินอสเจ็ดแปดแปดครับพี่น้อง
ไอ้เชี่ยเขาไป
พ่อพันธุ์นำเข้าผลตัวนี้อ่าฟอนตินอสครับเจ้าแบ็คเฮดครับ
ไปเบิ่งก็ตัวรถเพราะว่า ถ้าเกิดเราสู้ไปเขาเขามาเอา
ในท้องหกเดือนครับพี่น้อง เปิดอยู่
ไปหาเราเขาจะคุย
เปิดอยู่ห้าหมื่น
เปิดห้าหมื่นครับ
ต่อได้
ครับ
อ่ะเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
หอยโลด
ครับ
บ้านม่วงอ่ะ
พอละเด้อ
นี่ ผู้เพิ่นมาคุยอยู่
เอาอีกตัวนึงนะสิพ่อตาบ่สิไปได้ปี้อีกบ่
สนามครับ ถ้าเพิ่นบ่ทันได้กันพี่น้องสนใจก็
นี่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 
สอบถาม หอยโลดเบิ้งครับพี่น้องแม่นี่ เป็นลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับแม่นี่พี่น้องโอ้หนองใหญ่วานม่วงผูครับ อ่าแล้วก็ผสม ฟอนตินอสไว้พี่น้องในท้องนี่ หกเดือนหมอน้ำตรวจท้องประกันท้องครับ ประกันท้องครับพี่น้องหาหมื่นครับ หัวงาม ตะกี้ก็แสนครับพี่น้องบ่ขาดดอกแม่นี่แม่ม่านนี่ กันว่าลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนี่แห้งคักครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องครับผมหาหมื่นครับ ปาด เห็นแต่เจ้าโพดโอ้เห็นตัวจริงมันคึกคักโพดพอแท้
แม่ลูกแม่ลูก
เอาไปส่งเขาบ่เรื่องใด
พอครับพอ กระเทิบมันมันครอบมันมันจับมันติดที่นี่
ปาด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 โพดแล้วพี่น้องชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับเอาบางจัดมามื้อนี้ ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับผม
ลูกแรกบ่
ลูกแรกครับในท้องอีกสี่เดือน
แม่กับมัน
แม่กับมาโลโจ้ครับสี่เดือน แต่ว่าลูกแรกนี่ลูกแรกนี่เป็นบ่มีพอเลยนี่
วิ ลูกบ่มีพอ
ครับลอยเซิงกันยังวะ ลูกแรกกันนะขนาดลูกลอยเซิงนี่
ครับ
ต้องลูกดีอยู่
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับตัวนี้
ประมาณนั้นแหละ ร้อยฮะ
ร้อยสี่สิบห้าอาจจะมีบวกครับ
ที่นี่ฮะบวกครับบวกบวก
ครับเพราะว่ามันมันเลิกครับ
ครับ
เลิกยาว
ร้อยห้าสิบปุ่นละ
เปิด ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
ครับผม
ราคาห้อง
ครับผม
ต่อได้
ต่อได้ส่งฟรียี่สิบโลครับ
ครับห่วยคือส่งหน่อย <laughs> ยี่สิบโล
โอ้ยี่สิบโลไม่แห้งหรอละ
พอแห้งแล้วมันบ่
ครับ
ผู้น้อยเท่าไหร่
ผู้น้อยขายแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
ครับ
อ่ะ
แปดพันห้า
เหลืออยู่ แม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่นะครับ
เปิดอยู่เท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดผู้ใดมากะต่อเอาเอาเบอร์โทร
ครับ ครับเจ้าแม่ก็ขายนะเจ้าแม่
ครับแยกได้
อยากได้ครับเจ้าแม่อยากสามสิบเจ็ด
ครับเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สองเจ็ดหนึ่งแปดครับผม
สองเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม
ห้อยแขกบ้านเราครับพี่น้อง จัดงองามมาเมื่อนี้เอาอยากได้ก็มาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง ผมพอทินบ่ เอามีงองามให้เบิ่งแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะย่างหนูหลาย
อ้วนดีสมบูรณ์ดีครับ แม่นางเนาะพอทินเนาะ ครับ แม่นางน้อยใหญ่เติบพร้อมครับพร้อมสม สูงสิประมาณร้อยสามสิบห้าครับแม่นี่เครื่องดำ ดีครับเพียง หนาหนาตึบๆเลยพี่น้อง
สมบูรณ์ดี
ฮะเบิ่งหนากันนะ
เขาก็สั่นดี
โบสถ์ครบเครื่องครับพี่น้อง แข้งดำขอบหูดำเครื่องดำ อ๋อเท่าไหร่พ่อทิน
วางไว้เศร้าหาพุ่นละ ราคาเปิด
ครับราคาเปิดสามห้าสองหมื่นห้า
เท่าไหร่ล่ะ
จักโตมีจักโตพ่อทินมื้อนี้
แต่มันว่านุ่มมุนดอกตัวนี้สิ
เอา
ว่าเนี่ย
ฝากตัวเดียวแล้วเนาะ
ตัวว่าว่าเลี้ยง
ครับ แข้งขาดีพี่น้องย่างดีอยู่ ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าสองหมื่นห้าต่อได้เอาเบอร์โทรครับผม
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า พ่อทินงัวงามสว่างแดนดิน เอาผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงครับ
ยังยัง
มาคุยกับพ่อทินเบิ่ง ห้นยังล่ะ ห้นหน้าห้นหลังอยู่ เอาขอบคุณหลายๆพ่อทินครับ ใส่มินิตัวนี้พี่น้อง ไปอะไรพวกนี้ตัวนี้
หลักพันหลักพัน
หลักพัน
ของผมนะครับ
นี่เห็นเจ้าของคนแล้วพี่น้อง ผู้มักงบประหยัดนี่จัดให้ครับชุดนี้เปิดเท่าไรครับห้อยล้าน
เปิดไว้หาพันเก้าครับ
หาพันเก้า โอ้จะเปิดมานี่ก็ว่ามันถือพอแห้งเด้อเด้อพี่น้อง เอ่อแม่ลูกครับ
แท้ยางทั้งผู้นี่
สูงสิประมาณเมตรสิบนี่แหละพี่น้องนี่ ผู้ใดมักสายงัวไทยราคาประหยัดนี่บ่บ่พลาดครับชุดนี้ลูกตัวผู้ครับ อาจจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่ามันผู้ใดมีหญ้ามีหยังแหน่จักหน่อยมันอ้วนไว้เลี้ยงง่ายอยู่ดอกพี่น้อง หาพันหาต่อได้
หาหาพันเก้าครับ
หาพันเก้าเนาะครับ
ครับต่อได้นิดนึง
ต่อได้จักหน่อย
ครับผม
<laughs> อาจสิมองเอาอันสิผมเบาอะไรพี่น้อง
ครับผมครับ
<laughs> เอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
หกศูนย์ห้าสองครับ
หกศูนย์ห้าสอง
หอยลาดวานอนครับผมครับ
ครับผมผมครับหอยครับมาฝากพี่น้องครับ
เนาะหอนหาพันหรือเปล่าเนาะ
พอหนาพันอยู่บ่ท่านคนที่ให้กันนี่ <laughs> มึงแม่ลูกอีกชุดหนึ่งครับงัวไทยพี่น้อง
มาให้
คือท้องอุกปุ่งอยู่มันหรืออ้วน
บ่รู้มันอ้วนดีไหม
ครับ
เห็นมันอ้วนก็ได้ซื้อ ว่าลูกก็ขาดแต่ว่า
ครับ
สิบหกขาร้อยแม่ลูก
ลูกลูกตัวแม่ตัวนี้โอ้ลูกแม่ยางคักพี่น้องอันนี้
ลูกแม่ลูกแม่ เหลือแต่ตัวแม่สี่ตัวพุ่น
ครับ ตั้นดีปะยัง
หนึ่งสองสามสี่
เท่าไหร่ชุดแรก
สิบหกขาร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
ก็ได้เบิดมือ
ฮะ ต่อรองเอาพี่น้อง
แต่ว่าขายก่อน
เครื่องดำเด้อพี่น้องนะตัวลูกนะ
แม่ก็สิบ่ดำ
อันนี้ก็แม่นบ่
แม่น
แม่ลูกคือกันอยู่บ่นี่
แม่ลูก
ลูกตัวแม่คือกันอันนี้ก็ได้แดงเข้มๆเลยพี่น้องชุดนี้
ถ้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
เพราะว่าแม่มันท้องสามเดือนมาสั่น เขาจะว่าว่าได้ตรวจว่าได้หยังนี่ล่ะ
เอ่อเจ้าของเก่าเขาว่า
ครับ
ท้องสามเดือน
ครับ
ใส่โตมาบ่
ผสมโตบ้านคุณนักขามไหม
สมโต โอ้ของตาเชนคุณนะครับ
มันก็สิบติดอยู่ปะ
ครับสูงประมาณร้อยสี่สิบครับแม่
ผสมตัวเก้าเขาเนี่ยแหละเพราะว่า
ครับ ลูก ประมาณร้อยสามสิบครับความสูงอ่ะ
แม่กับลูก
สองอาจได้สามครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันตรวจสองสองเท่าใดก็สองเจ็ด
สองเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับต่อได้เบิดมือหมดละ
สอง ครับสองชุดเนาะมือนี่เนาะ
ครับมันขายไปแล้วมันเหลือเท่านี้ละ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
หอยบนวาริศอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมหอยบน อ่ะตะเลี่ยงครับงัวหอยบนมือนี้ก็ได้ อันนี้ละพี่น้อง คือคือทรงสีมันเลยเด้พี่น้องท้องมัน ปุ่งๆแล้วก็มันเหลื่อมครับแต่ว่าก็ไปรุ่นเอามันม้อนตรวจครับทั้งสองชุดนี่แหละพี่น้อง ทรงลูกนะครับแม่นี่อ่ะฝากพี่น้องครับผม ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง วันเสาร์ครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหกครับ
ท้ายนะ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
แม่เล่นั่น
แปดครับพี่น้องแม่ลูกบ่ห้อย
แม่ลูกครับ
อ่ะเบิ่งแม่ลูกกันนะพี่น้อง ลูกตัวผู้ นี่พี่น้องลูกใหญ่เติบแล้วแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสามห้าบวกครับ เท่าไรครับคมนี่
ผมนี่ก็ได้สิบสามหาร้อย
อืมพี่น้องเลยสิบสาม เปิด ต่อได้อีก
ครับครับ
ครับนี่พี่น้องบ่มีขาโทขาถอนเนาะตัวแม่เนาะ มีคมเดียวบ่
กับควายครับ
ฮะ ไฟน้อยก็มี
กล้วยแปดพัน
ผูน้อยแปดพันครับโอ้ หอยเวียดครับพี่น้อง ตามรถ เอ่อควายไปแล้วคน สี่ สี่ <laughs> สี่คนสี่ลายครับตามควายครับ อ่ะแปดพันครับตัวนี้สูงสิประมาณเมตรสิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง แปดพันต่อได้ อ่ะ
ก็ได้จักน้อย
เบอร์ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สี่สองแปดสอง
สี่สองแปดสอง
หอยทองครับ
ครับผมขอบคุณครับหอยครับมาฝากพี่น้อง
ไม่ได้ใครหรอก ฮะ
ได้ยังมาบ่หอยอีก
ได้มาอยู่ครับ
ได้งัวเลี้ยงมาฝากพี่น้อง
ครับผม แม่สาวครับท้องได้เดือน กว่าแล้วครับ
แม่ มันท้องแรก
ครับผม
เดือนกว่า ใส่หยังมาสมหยัง
สมหลอดอยู่ครับแต่ว่าถ้าตัวใดผมก็ลืมเบิ่งใบครับ
ครับ แต่ว่าบ่ทันตรวจเนาะตรวจบ่ทันได้
บ่ทันตรวจครับ
ครับ
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่าสูงร้อยสี่สิบบวกครับ อ่ะเบิ่งทางถ่ายกันนะพี่น้อง เปิดเท่าไรห้อยเอกตัวนี้
เปิดไปสองหมื่นครับ
สองหมื่นราคาห้องเครื่องดำพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ครับ สีมันเหลื่อมมันใสดีอยู่พี่น้องกะ
เป็นไฟฝ่าย
เดี๋ยวเบิ่งสีเบิ่งหยังกะสีคือๆอยู่แต่ว่ามันตรวจบ่ทันได้พี่น้อง แข้งขาบ่มีปัญหาหยังเนาะ
การตำนี้ครับ
ครับประกันตำนี้ให้ มีจักโตมื้อนี่
ครับแม่ลูกครับ
โอ้ลูกตัวผู้ อ่ะตัวผู้รอครับ ผู้น้อยตัวนี้ สูงสิเกือบร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องตัวนี้ครับร้อยสามสิบห้าบวก ผู้น้อย ขุนก็ได้เอาไว้สังเกตสัตว์ก็ได้ครับตัวนี้ แม่ก็ร้อยสี่ร้อยสี่สิบบวกคือกัน
ได้สามเดือนแล้วแต่ว่ายังยังบ่ตรวจท้อง
สมหยังในท้อง
บางอีหยังวะ
เอามาคุยกันเบิ้งร้อยสี่สิบบวกเครื่องดำ
แต่ว่าได้สามเดือนแล้วครับ
สามเดือน
ครับ
เปิดเท่าไรครับชุด
ชุดนี้เปิดไปเท่าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าแม่ลูกลูกตัวผู้แม่มันสองได้สาม อ่ะมีสองชุดเนาะมือนี่เนาะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
ห้อยเอกสว่างได้นี่ขอบคุณครับฝากพี่น้องครับผม สองชุดครับงัวเลี้ยงห้อยเอกมือนี่ แม่ลูกของไฟนะห้อยขี้ชุดนี้ ของเจ้าบ่ แดงเข้มๆงัวงามตัวนี้พี่น้อง เท่าไหร่ครับชุดนี้
เก้าห้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าห้าร้อยได้ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ทรงลูกงามครับ นางน้อยเครื่องดำๆ แดงเข้มครับ ใส่เมา แม่กับเครื่องดำสูงร้อย ท้ายนี่สิประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องสองหมื่นห้า ห้าร้อย ทั้งนั้นแม่นบ่ อันนั้นบ่แม่น นี่ชุดเดียว แขนแขน เอ้า <laughs> เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สองเก้าสี่ห้า
สองเก้าสี่ห้าหอยขี้บันดุง ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับหอยขี้ครับอ่ะ ฝากแม่ลูกครับพี่น้องลูกตัวเมีย มายืนโดนหลายมันเมื่อยครับนอน อืมนอนง่ายครับพี่น้อง เออพื้นชื้นๆก็นอนครับแม่นางตัวนี้ เต็มครับสมบูรณ์ อ่ะฝากพี่น้องเนาะครับงัวเลี้ยงจำๆครับชุดนี้ สวัสดีครับเสีย
ยูทูบบ่ครับครับ
ได้ <coughs> ควายงามมาฝากพี่น้องคือเก่า
ครับผม
ครับ ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ลูกตัวโพครับ
ลูกตัวผู้ใส่หยังมาครับอันพ่อเพิ่นตัว
พอมันพอพันนัดก่อนลูกไส้สั่งอุดร
โอ้ลูก
ร้อย
ลูก
สี่สิบเจ็ด
ร้านร้านสร้างอุดร
ครับผม
ผู้น้อยนี่ได้ยักเดือนแล้วครับนี่น้อยๆนี่
ในสี่เขาสามเดือนครับ
เขาสามเดือน แม่นี่บ่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นครับ ลูกตัวที่สามครับค่าท้อง ซื้อสองในสามครับตัวนี้
โอ้ มัน
เปิดอยู่ห้าหมื่นห้า
ตอนนี้ เปิดหาหมื่นหาอัน
ครับผม
ท้องท้องยักเดือนเกาะ
ท้องในสิเขาได้สองเดือนครับตรวจท้องได้เลย
สิเขาสองเดือนตัวท้องได้แล้วสมยังครับ
ผสมกับตัวนั่นแหละครับลูกหลาน ลูกไส้สั่งอุดร
ลูกเอ่อลูกสร้างอุดรพอพันใหญ่
ครับ ครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
ครับ พอพันใหญ่เพิ่นเคยเอามาโชว์อยู่พี่น้องสูงใหญ่ เอาเบิ่งท้ายกันนะพี่น้องเป็นจังไดหางดีบ่ เอาหางจับดีอยู่พี่น้องหางยาว โอ้สูงเกือบร้อยห้าสิบครับแม่นี่ ผ่านควายผู
เปิดไว้ถูกๆครับราคาเกษตรกรห้าหมื่นห้าครับ
ครับเอาไปพัฒนาต่อครับ
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม สองแปดหนึ่ง
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสามสองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสามตัวละกันหนึ่งครับ
เก้า เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
ครับเสียนั้นนาคาก็ครับ
เสีย
เสียนั้นนาคาครับครับโทรมาตอนนี้ลดให้หาพันทันทีครับ
นั่นนาคาอุดรธานี ครับผมเอาขอบคุณครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวเอาแม่สาว
ฝาก เอามีแม่สาวพร้อมพี่น้องควายงามอีกตัวหนึ่งครับ
สาวสร้างอุดร
ยังก็ครับตัวนี้
ลูกสาวสร้างอุดรครับ
ลูกสาวช้างอุดร
ครับปีครับอีกสี่เดือนครับเนี่ย
หนึ่งปีสี่เดือน
ครับ
สูงเท่าไรครับ
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม
ถ่ายร้อยสี่สิบห้า
อ่ะ
รับประกันตามนี้ครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบห้าครับตัวนี้
สูงยาวแม่พันธุ์แม่บอกคือกันครับตัวนี้ก็ได้ประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับเนาะ
กันตามนี้ทุกอย่างครับ
ครับ เมืองไทยพี่เนาะ
สวยเชื่องครับ
เท่าไรครับลูกช้างอุดรตัวนี้
เปิดไปอยู่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ครับผม
มากะคุยเอาต่อเอาครับ
โทรกับเบอร์เดิมครับ
ครับผมอ่ะ
ศูนย์แปดสามสองแปดหนึ่ง เก้าเก้าเก้าหนึ่งครับเสียนั่นนาคาเดี๋ยวลูกไส้สร้างด่วนตัวนึงครับ
ครับ เสียนันนาคาครับพี่น้อง โอ้ตัวผู้ก็มีพ่อพันธุ์ก็มีพี่น้อง หูน้อยใหญ่เติบ
โอ้น้อยครับ
แข้งขาใหญ่ครับดูกใหญ่ตัวนี้
ขายยังครับตัวนี้สูงร้อยสี่หกครับ
ร้อยสี่สิบหกอายุอายุได้หลายไปไหนครับพ่อนี่
ครับ ปีก็อีกห้าเดือนครับตัวนี้
หนึ่งปีกับ
แข้งขายังไงนะครับ
ห้าเดือน
ถ่ายนะครับบึกถ่ายบึกยังเลยไทยตรงไทยงามครับ
โอ้หางยาวครับ ไทย
ไทยตรงไทยงามเชียงเชียงครับ
เสมอ หางยาวครับ
หางก็ดีครับ
หางยาวว่ามันหางงัวครับพ่อนี่พี่น้อง
แข้งขาใหญ่ๆกล้วยยังขาดน้ำเลี้ยงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแข้งขาใหญ่ๆเลย
อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
ราคากับเปิดไว้อยู่ สี่หมื่นห้าเช่นกันครับ
สี่หมื่นห้าเนาะพ่อพันธุ์ตัวนี้
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม สองแปดหนึ่ง เก้าเก้าเก้าหนึ่งครับเสียนานาขาเช่นเดิมครับ
ครับผมเอามา
โทรมาเดี๋ยวนี้รถไถหาพันทันทีเลยครับผม
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝากพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์อนาเอออนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็อนาคตแม่พันธุ์
ครับขอบคุณครับ สายช่างกระดอนอย่างเดียวครับนี่
แล้วก็ แม่ลูก
ครับลูกครับมีสามอย่างครับมาฝาก
อ่ะ มักตัวใดคุยกันได้ครับผม
ครับผม
อ๋อฝนลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง กาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พบพ่อพ่อพบกันได้ทุกวัน เสาร์วันอังคารครับสนามโคกเจริญครับพี่น้องเอาสำหรับมือนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังแรงแห่งใจครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้องอ่ะสำหรับมือนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ สวัสดีครับ